2 3 เริ่มเลยครับ ลำดับต่อไป ท่านจะได้เจอกับสุดยอดวิทยากรทอล์กโชว์จะมาในหัวข้อ The Power of Change โดยท่านวิทยากรจากกรุงเทพมหานคร ท่าน Friz Edutainer ขอเสียงปรบมือ
บิสมิลลาห์
ดินที่มีเพียงก้อนเดียวอาจดูไม่แน่นเหนียวไม่นานก็สลา
Power of change.
ย
Yes. Power of change. Yes. Power of change. Yes.
เป็นพื้นเป็นพลัง เปรียบดังสังคม
นี่เป็นกระเป๋าจากโรงแรมรีเจนนะครับต้องขอบคุณรีเจนด้วยนะครับ
แหล่งอบายมุข เปลี่ยนแปลงสังคมสอดส่องทุกสุขผูกให้เรารักและสามัคคี มาลงมือมาช่วยกันทำสังคมมาปูพื้นพรมให้เป็นสีขาวกับสิ่งที่ไม่ดีเราพร้อมใจกันไม่เอาไม่มีสีเทาไม่เอาสีดำอัลอิสลามไม่มีอะไรสูงเท่าตักเตือนพวกเราต้องคอยตอกย้ำเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยอัลอิสลามจะดูงดงามถ้าเราทำตามจะสันติ
เตือนพี่น้องให้ช่วยกัน มารวมกันสร้างสรรค์ส่งเสริมและศึกษา ยาเสพติดที่ล้นตาจงทิ้งมันเถิดนามันพายหายนะ จะทำลายสังคมพาคนโสมมดึงเราอับจนหมดอนาคต ทำลายร่างกายมีแต่วอดวายโยนมันทิ้งไปเลิกด้วยนามอัลลอฮ์มาลงมือมาช่วยกันทำสังคมมาปูพื้นพรมให้เป็นสีขาวกับสิ่งที่ไม่ดีเราพร้อมใจกันไม่เอาไม่มีสีเทาไม่เอาสีดำอัลอิสลามไม่มี
คุณเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีนะ
แปลงสังคมด้วยอัลอิสลามจะดูงดงามถ้าเราทำตามจะสันติ